ก็ตอนนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับก็ได้นำกองช่างนะครับเข้ามาดูในพื้นที่ที่เกิดเหตุตรงนี้ขึ้นมานะครับก็ ตอนนี้ก็เบื้องต้นนะครับคงจะเกิดจากการขยายตัวของคอนกรีตแล้วก็เหล็กนะครับทำให้เกิด แล้วก็มันมีความร้อนนะครับ มีอากาศร้อนเข้าไปเนี่ยทำให้เกิดแรงอัดทำให้เกิดถนนแตกร้าวขึ้นมาได้นะครับตรงนี้ก็คงจะเป็นส่วนของน่าจะเป็นความร้อนนะครับความร้อนเกิดจากเนี่ยแหละที่ภาวะโลกร้อนเนี่ยแหละทำให้เกิดตรงนี้ขึ้นมานะครับคอนกรีตขยายตัวแล้วก็เหล็กขยายตัวครับแล้วเกิดแรงอัดกันปั๊บเราให้ทำให้เกิดการแตกร้าวของคอนกรีตขึ้นมานะครับในส่วนของทางช่างได้ออกมาดูแล้วว่าน่าจะเป็นสาเหตุเกิดจากตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะดำเนินการซ่อมแซมคือเบื้องต้นนี้เราจะใช้ ยางนะครับยางมะตอยผสมกับหินเข้ามาปะ เพื่อให้การสัญจรไปมาได้ก่อนนะครับแล้วก็ <coughs> ส่วนระยะยาวนั่นคือก็ต้องตัดคอนกรีตตรงนี้แล้วก็ นำคอนกรีตมาทำใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับในเบื้องต้นนี้ตอนนี้เรารับผิดชอบอยู่ทั้งหมด57สายทางนะครับแล้วก็ประมาณ300กว่ากิโลของทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์เรารับผิดชอบอยู่นะครับตอนนี้ได้สำรวจทุกเส้นทางแล้วแล้วก็เรามีวิธีการดำเนินการก็คือตรงไหนที่มีการ ผุพังแล้วก็เสื่อมสภาพไปแล้วก็จะมีการซ่อมแซมนะครับเบื้องต้นนี้เราใช้งบประมาณประมาณ3ล้านกว่าบาทที่จะซ่อมแซมถนนที่ชำรุดอยู่ในส่วนของรับผิดชอบของอบจ.อยู่นะครับ